ไม่ขอทน โบว์เมลดาเอาจริง ฟ้องคนคุกคามตัดต่อภาพอนาจารเรียกว่างานเข้าเต็มๆ ไม่ขอทนอีกต่อไปแล้วสำหรับสาวสวยโบว์เมลดา ที่ล่าสุดเจ้าตัวโดนมือดีตัดต่อคลิปในเชิงอนาจารใส่เพียงชุดชั้นในแถมยังเจอคอมเมนต์คุกคามด้วย ซึ่งล่าสุดวันนี้สาวสวยโบว์เมลดาได้ออกงานอีเวนต์ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า จริงๆ โดนมาหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้คอมเมนต์มันเริ่มเกินเหตุ เริ่มคิดไปเองมันเกินเลย ส่วนตัวหนูเพิ่งเห็นภาพนี้ครั้งแรก แต่มันมีคลิปที่เอามาพูดว่าวาสนาคนนั้นวาสนาคนนี้ ขาวเนอะเนียนเนอะว้าว แรกๆหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ มันก็จริงอย่างที่เขาพูด เพราะเราก็สวย แต่ถ้าจะเกินไปขนาดนี้คืออย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่หนูมี แม่พี่ก็มีเหมือนกัน เจอแน่พวกพิมพ์เก่งเยอะค่ะ หนูว่ารอบนี้หนูซื้อบ้านได้เลย กะรวยรอบนี้แหละ ควรจะมีสติในการคอมเมนต์มากขึ้น ไม่ใช่จะส่วนล่างอย่างเดียว เลือดที่จะไปเลี้ยงสมองก็อาจจะไปเลี้ยงส่วนล่างเยอะเกินไป สัมภาษณ์อาจจะดูไม่จริงใจ แต่ในศาลเรียบร้อยแล้วยื่นฟ้องไปแล้วค่ะ นั่นคือบทสัมภาษณ์ของสาวสวยโบว์เมลดาเจ้าตัวออกมาเอาจริง หลังจากถูกคุกคาม มีการตัดต่อภาพด้วย AI เชิงอนาจารนั่นเองค่ะ เจ้าตัวไม่ขอทนอีกต่อไปสำหรับโบว์เมลดา